แมว อุ้ย อะไรวะ เปิดเสาวาร์ปกัน เสาวาร์ปมีตรงไหนบ้างวะ ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า Dragonspine ไม่ใช่ตอนนี้แน่นอน ไม่ไปหรอก ขี้เกียจเว้ย เอ้าไอ้สัตว์ว้า อุ้ยเชี่ยอะไรวะน่ะ อะไรกันวะ ชุมนุมอะไรกันอ่ะ ห้าวแม่งเลย โอ้แมวแล้วแมวแล้วหนีโอ้ยแม่งก็ยังตามมาอีก ขอโทษ แมวแล้วไม่เล่นด้วย ไปแล้ว ไม่อยากอยู่กับคนใส่หน้ากาก โอ้ my god แต่ละอย่าง โอ้ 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 เฮ้ย โอ้โห ที่นี่เสียเวลาฟรี โอ้ได้อยู่ part 2ไป ไปอยู่ part 2เถอะเย่ถึงแล้ว เย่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  วู้ฮู้ฮู้ โอ้5 Primogem สวัสดีครับ bye bye ครับ มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว ไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยากอยู่กับคนใส่หน้ากากบอกแล้ว เออ <laughs> อะไรเนี่ย เย่เจออีกที่หนึ่ง5 Primogem ฟรี ไม่ฟรีหรอก เสียเวลามากกว่า เย้ เกมแหลกด้วย สุดยอดไปเลย เอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ยซามูไร โอ้ แต่ละอย่างแม่ง ไอ้เหี้ยนกอ่ะ โอ้โห โอ้โห ไอ้พวกไปใส่หน้ากากออกไป เอาเฮ้ยแหลกเหรอเออเยี่ยมสุดยอดไปเลย โอ้โห โอ้ยฟาทุย เออเฮ้ย เต็มไปหมดเลย ไอ้พวกนี้ดิ ไอ้คนถือค้อนแบนแฮมเมอร์ ไปแล้ว อย่ามาเข้าใกล้ไม่เอา ไม่เล่นด้วย ไปแล้ว I woke up in the new Bugatti ไป มันไม่ตามมาหรอก ขึ้นมาข้างบนน่ะ บอกแล้วมันไม่ตาม สุดยอดไปเลย กากว่ะไอ้พวกฟาทุย อีกจุดหนึ่ง เย้5 Primogem แต่ละอย่างศัตรูไว้โคตรเยอะเลย โอ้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  โอ้ โอ้ เต็มไปหมดเลย เต็มไปหมดเลย โอ้ถ้ามอนแม่งกระโดดได้จบแล้วนะ ชีวิตนี้ไม่เหลืออะไรแล้วนะ ของฟรี เอาด้วยแล้วกันฮะจบ อ้าว เน็ตกาก เออ เฮ้ย มายืนเต้นอะไรตรงนี้เนี่ย โอ้ โอ้ อ้าว เอ้ย โอ้ยแหลก เอาบาเรียกัน บาโทโลมิโอ โอ้โห โอ้ย โดนไฟฟ้า โอ้ย โอ้ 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 ชิต ผมไปที่อื่นก็ได้ครับ เพิ่งรู้ว่าที่ เอ้ย ไอคนใส่หน้ากากไม่อยากอยู่ด้วย โอ้ แม่งทำอะไรกันวะ เพียบเลย ไอคนไม่ใส่หน้ากาก โอ้ เฮ้ย เกือบโดนฟ้าผ่าแล้ว เฮ้ยไม่โอเคไม่ตายแล้ว เฮ้ย ทำไมมันคือสีแดงอยู่วะ ฟ้าผ่าไม่ได้ตรงเนี้ย ไม่เนาะ โอ้โห ดูมันผ่าดิ โอ้ เย่ เย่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  achievement ขึ้นเลย เย่ โอ้ ไปแล้วไปอยู่ รอบสุดท้าย ถ้าไม่ได้ 4 ดาว หรือ 5 ดาวอ่ะ ไม่ต้องไปสนมัน โอเค ไปละ บาย <laughs> ที่สุดท้ายแล้วนะ ที่สุดท้ายนะ โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า